สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสปโตะบอลเช้านะครับบอลทางเลือกครับลีกดองนะครับบอลตามควายบอลบราซิลบอลอาร์เจนต้องช่องเราเท่านั้นนะครับวันนี้ก็มีฝากเหมือนเดิมสามคู่วันนี้เป็นสามทีมประจำวันอังคารที่สิบสามพฤษภาคมนะครับวันนี้โฟกัสที่ฟุตบอลระดับทวีปของอเมริกาใต้ถ้วยใหญ่อย่างโคปาลิเบตาตอเรสนะครับตอนนั้นก็อารมณ์ประมาณเหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในยุโรปนะครับแต่ถ้าสามคู่นี้ยังไม่ถูกใจครับอยากได้ตัวชัวร์ตัวคัดพิเศษตัว วี ไอ พี สามารถกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างได้นะครับย้ำต้องที่ปักหมุดไว้เท่านั้นนะครับคอมเมนต์เลอะเทอะของสแปมก็ไม่ต้องสนใจนะครับโอเควันนั้นวันนี้สามคู่ครับไปที่เกมคู่แรกครับยูนิเวอร์ซิดัดเดชิลีเนี่ยทีมยักษ์ใหญ่จากชิลีนะครับเจอกับคาราโบโบครับของเวเนซุเอลานะครับคู่จะเตะ เจ็ดโมงครึ่ง โดย ก็ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของตามตารางคะแนนนะครับทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ในกลุ่ม เอ นะครับยูนิเวอร์ซิดัดชิลีอยู่อันดับสองครับมีเจ็ดแต้มมีลุ้นเข้ารอบนะส่วนคาราโบโบเนี่ยเพิ่งมีสี่แต้มนะครับเอาขออภัยเพิ่งมีแต้มเดียวจากสี่นัดเพราะฉะนั้นคาราโบโบก็โอกาสตกรอบเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแรงมุ่งมั่นแรงจูงใจอยู่ที่เจ้าถิ่นครับยูนิเวอร์ซิดัดเดชิลีนะครับตามตารางคะแนนก็เหนือกว่าทั้งคู่เนี่ยเล่นในถ้วยนี้มาสี่นัดนะครับ ยูนิเวอร์ซิดัดเดชิลีชนะสองเสมอหนึ่งแพ้เกมเดียวเกมที่แล้วเนี่ยแพ้เอสตูเดนเตสเลย คาบ้าน ศูนย์สาม แต่ก็เข้าใจได้ครับเจอทีมแกร่งจากอาร์เจนตินาส่วนก่อนหน้านั้นมีเสมอกับทางคาราโบโบแหละ หนึ่งหนึ่ง แต่วันนั้นคาราโบโบเล่นในบ้านนะครับยูนิเวอร์ซิดัดชิลีเลยเอาชนะไม่ได้แต่ผมได้ดูเกมนั้นภาพรวมอ่ะเล่นดีกว่านะครับ ส่วนทางด้านคาราโบโบเนี่ยเล่นถ้วยนี้มาสี่นัดแพ้แม่งสามเสมอหนึ่งนะครับไม่ชนะใครนัดที่แล้วนี่ก็แพ้ โบตาโฟโกของบราซิล หนึ่งสอง มีเสมอกับยูซิชิลีเนี่ย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีแพ้กับทางด้านโบตาโฟโกเกม หนึ่งศูนย์สอง เพราะนั้นคาราโบโบนี่ในบ้านพอสู้ได้แต่นอกบ้านก็พอก่อนนะครับสู้ใครไม่ได้ทั้งนั้นดังนั้นฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยยูนิเวอร์ซิดัดเดชิลีเหนือกว่าเยอะคู่นี้ด้านเมตูเฮดนะครับเจอกันมาครั้งเดียวก็คือนัดที่แล้วเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นรูปเกมที่ยูนิเวอร์ซิดัดชิลีเหนือกว่านะครับ ซึ่ง ถ้าว่าในเรื่องความพร้อมนะครับวันนี้ก็คงจัดเต็มลงทั้งคู่นะครับเพราะว่ายูนิเวอร์ซิดัดชิลีไม่มีชาวอารันกิสนะครับกองกลางตัวเก่าคนเดียวที่เคยเล่นเลเวอร์คูเซ่นนะครับส่วนทางฝั่ง ทางด้านคาราโบโบเนี่ยไม่มีมาร์ติเนสครับรวมถึงทางด้านนิเอราครับนักเตะอาร์เจนตินาดังนั้นวันนี้เนี่ยผู้เล่นที่คาดว่าจะลงนะครับก็น่าจะเป็นชุดเดิมนะครับทางฝั่ง เจ้าถิ่นเนี่ยยูนิเวอร์ซิดัดชิลีมีทางด้านดิโยริโอเล่นหน้าคู่กับเกล่าครับกองกลางมีปาโบซูนิก้านะครับมีทางด้านดีอาร์สแล้วก็ด้านขวาเป็นทางด้านสปูเวด้านะครับส่วนทางฝั่งคาราโบโบกองหน้าเป็นเบริออสนะครับมีคาโนเซเลสด้านซ้ายด้านขวาเป็นโทเรทาโร่ครับกองกลางมีกอนซาเลสมีนูนเดียสแล้วก็มีเปเรสนะครับเพราะนั้นก็ เงื่อนไขเนี่ยเป็นทางฝั่งยูนิเวอร์ซิดัดเดชิลีเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า ผมมองว่า อาจจะดูแพงไปหน่อยนะครับกับการที่บอลอเมริกาใต้ต้องมายิงสองลูกแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ยูนิเวอร์ซิดัดเดชิลีน่าชนะได้ไม่ยากคู่นี้ถ้าใครไม่รีบก็รอเหลือสักหนึ่งช่วงตัวแล้วเชียร์เจ้าถิ่นไปนะครับแต่ถ้าใครรีบก็วัดที่ยูนิเวอร์ซิดัดเดชิลีครับน่าจะชนะได้ขาดและคู่นี้น่ายิงกันเยอะด้วยเพราะว่าคาราโบโบว่าเกมรับไม่ดีนะครับคู่นี้เชียร์สกอร์สูงและเชื่อว่ายูนิเวอร์ซิดัดเดชิลีจะชนะได้สัก สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง คู่นี้เชียร์เจ้าถิ่นนะครับส่วนคู่สองนะครับ ไปดูที่เกมระหว่างฟอร์ตาเลซ่าครับของบราซิลนะครับเจอกับทางด้านบูคารามังกาของโคลัมเบียนะครับคู่นี้เตะ เจ็ดโมงครึ่งก็คือเตะพร้อมคู่ที่แล้ว โดยดูตามตารางคะแนนเนี่ยปัจจุบันทางด้านฟอร์ตาเลซ่าอยู่อันดับที่สองนะครับมีเจ็ดแต้มส่วนบูคารามังกาอยู่อันดับที่สามมีห้าแต้มเพราะนั้นก็คะแนนเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับยังเบียดกันเข้ารอบแต่ก็ตามวันนี้เล่นที่บราซิลเล่นที่บ้านฟอร์ตาเลซ่าวันนั้นยังได้เปรียบนะครับสี่เกมหลังสุดในถ้วยนี้เนี่ยฟอร์ตาเลซ่าแพ้เกมเดียวเกมที่แพ้ลาซิ่งคลับจากอาร์เจนตินา ศูนย์สาม ที่เหลือคือชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งเกมที่แล้วชนะทางด้านโคโลโคโลได้ขาด สี่ศูนย์ นะครับ ส่วนทางฝั่งบูคารามังกาเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งเกมที่แล้วเนี่ยแพ้ลาซิ่งคลับเละเลย ศูนย์สี่ คาบ้านเพราะนั้นบูคารามังกาเวลาเจอทีมจากบราซิลหรืออาร์เจนเนี่ยคือชาติยักษ์ใหญ่ก็ยังเป็นรองนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยฟอร์มของฟอร์ตาเลซ่าผมมองว่าเหนือกว่า head to head เนี่ยคู่นี้เจอกันมาหนึ่งครั้งในเกมที่แล้วเนี่ยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่วันนั้นเนี่ยเล่นที่บ้านบูคารามังกาเพราะนั้นวันนี้กลับมาเล่นที่บราซิลที่บ้านฟอร์ตาเลซ่าดูแล้วน่าจะได้เปรียบพอสมควร เพราะนั้น วันนี้เนี่ยถ้าดูความพร้อมนะครับทางฝั่งฟอร์ตาเลซ่าไม่มีเดโก้บาโบซ่ากับทางด้านมอยเซสนะครับกองกลางส่วนทางด้านบูคารามังกาไม่มีอิบากูเอ็นนะครับไม่มีทางด้านคิมิเนสแล้วก็ไม่มีทางด้านซาลาเต้เพราะสภาพทีมเนี่ยทางฝั่งฟอร์ตาเลซ่าค่อนข้างพร้อมกว่านะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเงื่อนไขฟอร์ตาเลซ่าหนึ่งวันหนึ่งช่วงตัวผมมองว่าชนะได้แน่ๆนะครับแล้วก็ลุ้นเม็ดสองช่วงหลังเนี่ยบูคารามังกาเมาหมัดนะครับเวลาโดนแล้วก็มักจะไหลอาจจะโดนสองโดนสามโดนสี่ได้เลยดังนั้นวันนี้เชียร์ฟอร์ตาเลซ่าครับเชื่อว่าเป็นเน้นๆประจำบอลเช้าของวันอังคารนี้ได้นะครับคู่นี้เชียร์ฟอร์ตาเลซ่าครับให้ชนะพอดีคำน่าชนะบูคารามังกาได้ สองศูนย์ นะครับเชียร์ฟอร์ตาเลซ่าและสกอร์ต่ำนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับไปดูเกมระหว่างทางด้านสปอร์ติ้งกิสตัลครับของเปรูครับเจอกันด้านเซโยปอเตโนของปารากวัยนะครับเตะ เจ็ดโมงครึ่ง ก็คู่นี้ถ้าดูตามตารางคะแนนนะครับสปอร์ติ้งคริสตัลอยู่อันดับที่สามนะครับสี่นัดมีสี่แต้มก็ยังมีลุ้นเข้ารอบส่วนทางด้านเซโยปอเตโน อยู่อันดับสองนะครับสี่นัดมีสี่แต้มเท่ากันเพราะฉะนั้นคู่นี้ต้องแย่งกันเข้ารอบนะครับตามพาร์เมนัสของบราซิลที่มีสิบสองแต้มเต็มนะครับก็วัดกันโดยตรงในเกมนี้ เพราะว่าอย่างโบลิวาคงตกรอบแน่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยตามตารางคะแนนก็เซโยจะดีกว่าหน่อยนะครับแต่ดูสี่นัดในรายการนี้เนี่ยสปอร์ติ้งคริสตัลนี่มีชนะหนึ่งนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดที่แล้วเนี่ยชนะทางด้านโบลิวาได้ สองหนึ่ง ส่วนทางด้านเซโยนะที่แล้วแพ้พามแลคาบ้าน ศูนย์สอง แล้วก็มีเสมอกับทางสปอร์ติ้งคริสตัลเนี่ย สองสอง เพราะนั้นขณะเล่นบ้านเซโยเนี่ยก็ยังไม่ชนะสปอร์ติ้งคริสตัลนะครับเพราะนั้นผมมองว่ามันสูสีมากแล้ววันนี้เล่นที่บ้านคริสตัลด้วยดูแล้วน่าจะได้เปรียบนะครับตาม head to head เนี่ยคู่นี้เจอกันมา สามครั้งนะครับเซโยชนะได้หนึ่งแล้วก็เสมอกันสองนะครับโอกาสเสมอเนี่ยเยอะมากเพราะนั้นก็ คู่นี้เนี่ยถ้าดูตาม head to head ก็เซโยจะดีกว่าหน่อยนะครับแต่ความพร้อมเนี่ยวันนี้สปอร์ติ้งคริสตัลไม่มีทางด้านโยตุนนะครับกองกลางตัวเก๋าไม่มีทางด้านซาโซนตินะครับรวมถึงกอนซาเลสส่วนทางฝั่งเซโยอะไรไม่มีทางด้านกีมิเนสนะครับไม่มีทางด้านมากาเลโยแล้วก็ไม่มีทางด้านโมเรลนะครับเพราะนั้นก็ เรียกได้ว่า ทางด้านคริสตัลเนี่ยยังดูเหนือกว่านะครับเรื่องของสภาพทีมแล้วก็วันนี้เล่นในบ้านคู่นี้เนี่ยเขาเปิดมา ทางด้านคริสตัลเหนือกว่าเงื่อนไขเสมอนะครับเพราะนั้นยังเชียร์น่าเชียร์เจ้าถิ่นครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะได้เปรียบนะครับเรื่องของเสียงเชียร์แล้วก็มีลุ้นเข้ารอบด้วยเพราะนั้นคู่นี้คริสตัลน่าจะเฉือนได้ครับสักสองหนึ่งเชียร์คริสตัลและสกอร์สูงครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยฝากด้วยนะครับช่องเสบาโต๊ะบอลเช้านะครับช่วยกด subscribe ได้เลยใครเป็นคอบอลเช้าบอลตามควายนะครับแล้วก็วันนี้สามคู่ย้ำอีกรอบนะครับยูนิเวอร์ซิดัตชิลีเจอคาราโบโบคู่นี้เชียร์ทางด้านเจ้าถิ่นครับจะชนะ สามหนึ่ง และสกอร์สูงคู่สองนะครับเป็นคู่เน้นประจำวันนะครับฟอร์ตาเลซ่าเจอบูคารามังกาคู่นี้เจอฟอร์ตาเลซ่าครับชนะได้ สองศูนย์ และสกอร์ต่ำคู่สามนะครับคริสตัลเจอแซโยครับ คู่นี้เนี่ยไอเชียร์สปอร์ติ้งคริสตัลครับน่าจะเบียดได้ สองหนึ่ง เชียร์เจ้าถิ่นและสกอร์สูงนะครับเพราะนั้นนี่คือสามคู่ประจำวันนี้ระยะอีกรอบครับตัวเน้นตัวชัวร์วันนี้ทีมเดียวฝากที่ฟอร์ตาเลซ่าจากบราซิลนะครับน่าจะเป็นของขวัญให้ได้ค่ากาแฟกันนะครับวันนั้นก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจผมและทีมงานกันได้วันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ